สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราก็จะมาถึงขั้นตอนสุดท้ายในการตัดต่อวิดีโอแล้วนะคะ ซึ่งขั้นตอนสุดท้ายในการตัดต่อวิดีโออะค่ะเอออย่ามันก็คือการทำให้ตัวลายน้ำใช่ไหมคะ หรือว่าโลโก้ KineMaster เนี่ยมันหายไปใช่ไหมคะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยก่อนที่จะไปทำให้ตัวลายน้ำหายไปอะค่ะ ก็คือเราพูดง่ายๆเราต้องไปใช้ตัวแอปพลิเคชันอีกตัวหนึ่งอะนะคะ ที่เป็นตัวที่สามารถตัดต่อลายน้ำได้นะคะ นั่นก็คือมีชื่อว่า CapCut นั่นเองนะคะะเดี๋ยวก่อนที่จะไปที่ CapCut มันมีการตั้งค่าบางอย่างก่อนที่จะข้ามไปสู่ CapCut นะคะ คืออันดับแรกเลยนะคะ ก่อนอื่นนะคะ ก่อนที่จะเข้าสู่การตัดต่อหน้าจอของ KineMaster เลยนะคะ คือเราจะต้องไปอยู่ที่ในส่วนของการตั้งค่าหน้าจอนะคะ ให้เป็นแบบขนาดหนึ่งต่อหนึ่งนะคะโดยเข้าไปที่ New Project นะคะ แล้วก็ไปเลือกการตั้งค่าหน้าจอให้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปตั้งค่าให้เป็นมาตรฐานตามหน้าจอของโซเชียลมีเดียทั่วไปก็คือ สิบหกต่อเก้า ใน CapCut นั่นเองนะคะ แล้วก็ตั้งชื่อไปเนาะตรงนี้นะคะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ Create นะคะ จากนั้นเราก็เข้ามาสู่หน้าจอการตัดต่อปกติเลยใช่ไหมคะ คือก่อนที่จะตัดต่อเนาะไปตั้งค่าตรงนั้นก่อนนะคะ แล้วพอเราตัดต่อเสร็จแล้วอ่ะเดี๋ยวขอเอามาเป็นตัวอย่างสักอันหนึ่งก่อนแล้วกันนะคะ สมมติว่าเราตัดต่อเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะ ออกไปที่หน้าหน้าตาของโปรแกรม KineMaster หน้าจอแบบนี้เลยนะคะ เราจะเห็นเลยว่า KineMaster จะไปอยู่ด้านบนสุดเลยนะคะ เขาจะทำการตัดต่อให้เราในส่วนของภาพที่อยู่ในกรอบให้ได้ทั้งหมดนะคะ ในภาพหรือวิดีโอที่เราจะเอามาใช้จริงนะคะ แล้ว KineMaster ก็จะไปอยู่ในส่วนบนเนาะ ทีนี้จากนั้นนะคะ เราก็ไปที่ตัว เอ่อ save นะคะ หรือว่าทำให้เป็นวิดีโอที่สามารถเอาไปใช้ได้จริงนะคะ ก็คือตัวนี้นะคะ แล้วจากนั้นนะคะเราก็เลือกกำหนดเนาะเป็นตามนี้นะคะ ก็คือเป็น Full เอช ดี นะคะ สามสิบ rate per second นะคะ ก็คือ สามสิบ นาทีนะคะ เออขอโทษ หนึ่ง วินาทีต่อ สามสิบ rate นะคะ แล้วก็กด Save as นะคะ พอเรากด Save as แล้วค่ะ หน้าจอก็จะไปที่ขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมคะ ให้เราเลือกจ่ายเนาะเราไม่เลือก ถ้าเราไม่เลือกจ่ายเราก็กด skip ข้ามไปนะคะ แล้วโปรแกรมเนี่ยจะทำการบันทึกแบบนี้เลยนะคะ ขึ้นหน้าจอแบบนี้เลยเนาะ ทีนี้ตรงนี้ด้านบนนะคะ นี่คือชื่อไฟล์ของเราใช่ไหมคะ ด้านบนเนี่ยจะมีคำว่าตรงนี้คือแชร์ ตรงนี้คือ play นะคะ อ่านี่คือ play ดูเนาะนะคะ อ่าส่วนตัวนี้ก็คือแชร์นะคะ ทีนี้เวลาที่เราลง CapCut แล้วอะค่ะ หน้าจอจะขึ้นมันจะลิงก์กันเลยโดยอัตโนมัตินะคะ ระหว่าง KineMaster กับ CapCut นะคะเขาจะขึ้นให้เราเลยว่าเออแชร์ไปที่ CapCut ไหมนะคะ ซึ่งถ้าลงในมือถือเนี่ย มันจะขึ้นแบบนี้เลยนะคะอ่ะเราก็ดาวน์โหลดจากตัว Play Store ก่อนนะคะ แล้วถึงจะได้ตัว CapCut ตรงนี้ออกมานะคะ จากนั้นนะคะเราก็กดเข้าไปเลยค่ะ หน้าจอก็จะเข้ามาสู่ตัวโปรแกรม CapCut นะคะ เพื่อที่ให้เราจะได้ทำการดาวน์โหลดโปรเจกต์หรือวิดีโอที่เราตัดต่อมาแล้วนะคะ เอาเข้ามา ในสู่โปรเจกต์ของ CapCut ตัวนี้นะคะ แล้วจะได้ตัดลายน้ำออกเนาะนะคะ ซึ่งอย่างที่บอกนะคะว่าจะต้องตั้งค่าหน้าจอนะคะใน KineMaster เป็นแบบหนึ่งต่อหนึ่งก่อนนะ แล้วเราค่อยมากำหนดเป็น สิบหกต่อเก้า ใน CapCut นะคะอ่ะเราไปกันเลยนะคะ เริ่มแรกก็ไปที่ New Project นะคะ แล้วก็ไปหาตัวโปรแกรมนะคะ ที่เป็น ที่มาจากตัว KineMaster และมีลายน้ำปรากฏอยู่นะคะ ซึ่งก็คือตัวนี้เนาะ เสร็จแล้วก็ add ไปนะคะ จากนั้นนะคะหน้าจอที่ add มาแล้วจะเห็นเลยว่ามีลายน้ำติดมาด้วยใช่ไหมคะ ไม่ใช่เรื่องใหญ่ เดี๋ยวเราจะไปทำการตัดลายน้ำออกไปนะคะ อ่า กดปุ่มเล่นลอง play ดูนะคะ ตรงนี้นะคะ ถ้า play แล้วโอเคนะคะ เราก็ไปที่ edit เลยค่ะ นะคะ แล้วก็ไปตัด อ่า เลือก edit นะคะ เลือกตัวนี้นะคะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะคะ คือ crop นะคะ อ่า เห็นไหมคะ ตะกี้มีการ replay เล็กน้อยนะคะ อ่า มา crop เนาะ เสร็จแล้วจะเห็นเลยว่าหน้าจอค่ะ จะขึ้นมาให้เราเลือกเลยว่าเราจะเลือกขนาดของการตัดต่อขนาดไหนนะคะ อ่า ตอนนี้เป็นหนึ่งต่อหนึ่งเนาะที่เห็นเซตอยู่อย่างนี้คือหนึ่งต่อหนึ่งนะคะ แต่ให้เราเลือกเป็นสิบหกต่อเก้าแนวนอนแบบนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วก็กดถูกนะคะ อ่า แล้วจากนั้นลองเล่นดูนะคะ อ่า เล่นแบบเร็วๆ อ่า เล่นแบบจะท้ายๆ อ่ะ สิ่งที่เราเห็นเป็นไงคะ เราจะเห็นว่าไม่มีลายน้ำของตัว KineMaster แล้ว แต่กลับกลายว่ามีลายน้ำของ CapCut แทนใช่ไหมคะ นั่นไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยนะคะ วิธีการนะคะ ก็ตัดตัวนี้ออกนะคะ อ่ะ ก็มากดที่ ไทม์ไลน์นะคะ ในส่วนของฉากที่เป็น CapCut นะคะ แล้วพอกดไปแล้วเนี่ย เราจะเห็นว่ามีตัวถังขยะขึ้นว่า delete ใช่ไหมคะ เราก็กดไปเลยค่ะ ก็หายไปเลยค่ะ ลายน้ำของ CapCut ก็หายด้วยนะคะ แค่นั้นเองนะคะ อ่ะ ลองเลื่อน แล้วลองเล่นไปให้สุด ไหมคะจบแล้วโดยที่ไม่ต้องมีลายน้ำของ CapCut ติดมาด้วยเลยนะคะ จากนั้นนะคะเราก็ไปที่ตัวนี้นะคะ ตัวแชร์หรือว่า save นะคะ save ก่อนเนาะะไป save บันทึกนะคะะจะขึ้นคำว่า exporting เนาะเราก็รอจนถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็แสดงว่าทำการ save บันทึกลงเครื่องของเราเนี่ยเรียบร้อยแล้วนั่นเองนะคะ อ่าตอนนี้เรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็กด done ได้เลยค่ะ